ครับสวัสดีครับ ก็ ตัวนี้เป็นตัวเครื่องมือพับเหล็กแผ่น DIY นะครับ Do it yourself เดี๋ยวเรามาดู ขั้นตอนการทำงานของมันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเหล็กฉากด้านบนจะเป็นใบมีดนะครับ เอาไว้กดนะครับ แล้วก็จะมีตัวเหล็กรางด้านล่างนะครับ เอาไว้สำหรับ รองรับเหล็กแผ่น แล้วก็จะมีคันโยกนะครับ เป็นเหล็กฉากอีกตัวหนึ่งเป็นคันโยก เอาไว้สำหรับพับเหล็กแผ่นนะครับ มาดูการทำงานของมันก่อน ตัวนี้ก็คือถ้าเรากดลงมันก็จะเด้งขึ้นเองนะครับ ตัวนี้จะสังเกตว่ากดลงแล้วเด้งขึ้นเอง เนื่องจากมันมีตัวสปริงอยู่ด้านข้างนะครับ กดลงแล้วจะเด้งขึ้นเองนะครับ กดลงแล้วจะเด้งขึ้นเองนะครับ แล้วก็เราจะมีตัวน็อตนะครับ ขันให้ใบมีดมันหมุน ให้ตัวเหล็กฉากมันพับลงนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็คลาย มันก็จะเด้งขึ้นนะครับ แล้วก็ จะมีตัวคันโยกตัวนี้เอาไว้สำหรับพับนะครับ มีตัวคันโยกนี้ไว้สำหรับพับนะครับ เดี๋ยวถ้าสนใจไปดูขั้นตอนวิธีการทำในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นก็เดี๋ยวดู การพับเหล็กก่อนนะครับผม แล้วถ้าสนใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ต่อมาจะเอาเหล็กแผ่นนะครับ2แผ่น ทับกันเดี๋ยวจะลองพับดูลองพับดูครับ แหย่เข้าไปเลย โอเคแหย่เข้าไปเลยอ้าว หมุน หมุนเลย ให้ใบมีดมัน บีบลงเอาตึงๆมือเลยจ้ะ พอได้ก็ลองพับดูเลย ไปเลยจ้ะ โอเคมาปล่อยออกมาดูสิ คลายออกมาเดี๋ยวสปริงมันดันขึ้นมาเอง พอละมาเลย ขอดูหน่อยโอเคคมดีมากจับไว้โอเค ดูฝั่งนี้สิ โอเคคมใช้ได้เลย คมใช้ได้เลยโอเคเรียบร้อยครับขอบคุณครับ แต้มล็อกได้เลย แต้มล็อกสองข้างก่อนนะเดี๋ยวค่อยออกแผ่น
ขึ้นหน่อย
เอาเลยจ้ะ เสร็จแล้วนะครับ เครื่องพับเหล็กแผ่น DIY นะครับ มาดูกันใกล้ๆ ตัวนี้ก็ มีเหล็กฉากนะครับ มีสปริงดันขึ้น นะครับ แล้วก็ มีตัวน็อตนะครับ บีบให้มันลงมา เดี๋ยวเราลองดู แม็กลองกดให้หน่อยครับ กดเด้ง กดเด้ง กดจะเห็นว่าสปริงมันจะกดแล้วมันเด้งออกขึ้นนะครับ แม็กปล่อยครับ แม็กลองบีบหมุนได้ไหมหมุนพอหมุนเสร็จแล้วปุ๊บ ตัวใบมีดมันก็จะดันลงนะครับ พอก่อนครับดันขึ้นดันขึ้น พอดันขึ้น คลายขึ้นพอแม็กมาหมุนด้านนี้สิมาหมุนด้านนี้สิตอนนี้อ้าอยู่นะครับพอหมุนลงปุ๊บใบมีดก็จะดันลง ไปพับเหล็กแผ่นไว้เราคลายขึ้น ดูหลักการทำงานนะครับโอเคเรียบร้อย สอดเหล็กแผ่นหน่อยเร็วสอดเหล็กแผ่น สอดเหล็กแผ่นมุมนี้เข้าไปเดี๋ยวสักครู่นะ สอดเหล็กแผ่นเข้ามา เรียบร้อยนะอ้าวหมุนน็อตลงครับหมุนน็อตลง พอตึงๆมือได้นะเดี๋ยวแป๊บนึง แล้วก็จับคันโยกดันขึ้นเลย โอเค พอปล่อยแล้วครับอ้าวแกะออกมาดูเลยแกะน็อตเลยแกะน็อตออกมาดู พอแล้วครับดึงแผ่นออกได้พอเลยดึงมาดึงมามาดูผลงานหน่อย ด้านนี้เลย นี่ครับก็จะเห็นคม ก็จะพับ ออกมาเป็นแผ่นได้นะครับพับออกมาเป็นแผ่น พับออกมาเป็นลอนได้นะครับ นะครับพับออกมาเป็นลอนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต่อมาจะเอาเหล็กแผ่นนะครับ2แผ่น ทับกันเดี๋ยวจะลองพับดูลองพับดูครับ แหย่เข้าไปเลย โอเคแหย่เข้าไปเลยอ้าว หมุน หมุนเลย ให้ใบมีดมัน บีบลงเอาตึงๆมือเลยจ้ะ พอได้ก็ลองพับดูเลย ไปเลยจ้ะ โอเคมาปล่อยออกมาดูสิ คลายออกมาเดี๋ยวสปริงมันดันขึ้นมาเอง พอละมาเลย ขอดูหน่อยโอเคคมดีมากจับไว้โอเค ดูฝั่งนี้สิ โอเคคมใช้ได้เลย คมใช้ได้เลยโอเคเรียบร้อยครับขอบคุณครับ